เด็กน้อยคนนึงอ่ะ
ครับ
ไม่เชื่อว่าพอตอนเข้าฉากปุ๊บอะเขาจะสลัดความเป็นตัวเองออกได้ได้โดยสิ้นเชิง
ฮะ
แล้วเขาเล่นแบบไม่กลัวอะไรเลย
อืม
มันแบบมันทำให้เราทำงานง่าย
ครับ
มันทำให้เราไม่ต้องมาคอยบอกว่าเอ้ยเออไม่เป็นไรนะหรืออะไรแบบนี้นึกออกปะแค่ถามนิดหน่อยว่าเออเจ็บไหมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปกันต่อไปกันต่อได้ได้ง่ายทำงานกับการคือทำงานง่ายมาก
ครับ ครับ
การเก่งมากๆมากๆจริงๆ
ว้าวนี่อ่ะยูโรล่ะยูโรคือคุณเป็นลูกคุณคนที่สอง
ครับ
คุณก็ต้องมีแบบว่าปะทะอารมณ์กันกับคุณแม่หลายรอบเหมือนกัน
ครับก็มีมีบ้างเล็กน้อยครับผมแต่จริงๆผมเป็นคนเชื่อฟังคุณแม่
อ่าฮะ อ่าฮะ
ครับผมก็คุณแม่ด่าอะไรมาก็จะเก็บไปคิด
ครับ
แต่จะไม่ต่อสู้สักเท่าไหร่
เออ
แต่ก็จะมีบางจังหวะและบางเราเรารู้สึกว่าเราเราไม่ไหวกับการกระทำของคุณแม่ ซึ่งมันอาจจะไม่ถูกต้องในมุมของเรา แล้วก็มีบางมุมที่เราต้องสู้ แต่จริงๆแล้วมันเป็น ผมว่าเป็นเป็นตัวตัวละครคีรินเนี่ยเป็นคนดีคนหนึ่งที่พยายามหาเหตุผลของแต่ละคน
ครับ
ให้มันออกมาให้แบบไม่อยากให้มีปัญหากันมากกว่าครับ เพราะฉะนั้นอาจจะมีการปะทะกับพี่แหม่มค่อนข้างที่จะไม่เยอะมาก
แล้ว